สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ The Sims สี่ นั่นเองก็กลับมาสู่ part ที่ สิบสาม แล้วนะครับ ตอนนี้สกูบี้ดูก็ได้โตเป็นที่เรียบร้อยแล้วงอ ก็ยังไม่ได้ปรับหน้าตาอะไรเลย ก็โตมาอ่าเราไม่ได้อัดไว้นะ ก็คือเราอยากจะลองว่าซิมโตเป็นยังไงก็เลยลองกด อ่าให้ซิมโตดูก็ หน้าตาเหมือนใครไม่รู้ แต่ผมสีแดงเหมือนมิลลี่เลย ก็ ตอนนี้บิลลี่ก็ไม่อยู่นะ เนื่องจากบิลลี่ไปทำงาน เหลืออยู่กับแคนเดส เหลืออยู่แคนเดสคนเดียว เอาแล้วนี่ใส่ชุดอะไรเนี่ย ชุดออกกำลังกายเหรอ อือหือ เดิน เดินไปไหน เดินไปใช้ห้องน้ำ
Nibor?
อ้าว มาเล่นเกมแล้วเหรอเนี่ย อืม อ้าว ใครมาหายืนอยู่หน้าบ้าน โอ้โห มาได้ทุกวันเลย อืม ตอนนี้บิลลี่ก็ได้เข้าโรงเรียนเรียบร้อยยัง อ้าว ยังมีการบ้านอยู่อีกเหรอเนี่ย บิลลี่ก็ได้มีการบ้านแล้วก็เข้าโรงเรียน <laughs> ยังไง อ้าว แคนเดส ไปว่ายน้ำแล้ว อ้าว ง่วงนอนไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่นอนล่ะ อ๋อ ให้ดื่มกาแฟไป ก็อาจจะไม่อยากนอนก็ได้ อ่า เดี๋ยวให้ไปนอนก่อน อืม อ้าว มีให้ทำความสะอาดด้วย ก็ นั่งทำการบ้านไป เมื่อไหร่จะเสร็จแล้วนะ โอ้โห หิวข้าว การบ้านยังไม่เสร็จเลย โอเค การบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ตายแล้วบิลลี่ เอ้ย ตายแล้วสกูบี้ อ๋อ ก็ทานอาหารจานด่วน เอาเป็นธัญพืชแล้วกัน โอ้โห ความหิว อ่า เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดให้กับบิลลี่กันนะครับ แต่รอเวลาดีๆก่อน <laughs> แล้วค่อยเปลี่ยนชุด คืออันนี้ก็เป็นชุดที่ติดมาให้อ่ะ ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลย คิดว่าจะมาเปลี่ยนตอนแคสละกัน เพราะว่าอยากจะมีบางคนอยากเห็นหน้าชัดๆอะไรว่าอะไรอย่างนี้ โอ้โห อ้าว บิลลี่กลับมาแล้ว อืม ไหนละบิลลี่อยู่ไหน โอ้โห หน้าบึ้งมาเลย เป็นอะไรมาล่ะเนี่ย อึดอัด เหมือนกับว่า อ่า ทำงานหนักมาหรือเปล่า ก็ต้องการอะไร ขับถ่าย อืม ไหนบิลลี่เห็นหน้าลูกหรือยัง เห็นหน้าสกูบี้หรือยังโตแล้วนั่นเนี่ย แคนเดสก็นอนต่อไปไม่มีอะไร โอ้โห เดี๋ยวมาหิวอีก นอนเสร็จแล้วก็มาทำอาหาร อ่า ทำอะไรดีล่ะเนี่ย พาสต้าดีกว่า สี่คน อ่ะ กินเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดเลย อืม โอเค รีบไปล้างจาน ล้างจานเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชุดกัน นี่ อันนี้ก็คือห้องของสกูบี้นะ นี่เป็นอะไรนักกีฬาทีมชาติ อ้าว นี่มันรูปผู้หญิงนี่ ก็เดี๋ยวให้เปลี่ยนเครื่องแต่งกายเลยละกัน อ่า วางแผนการแต่งกาย ตอนนี้ก็มาอยู่ในห้องแต่งตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชุดกันก่อนดีกว่า คือเราดูแล้วชุดประจำวันนี่คือมันต้องเปลี่ยนก็ได้นะ เราไปเปลี่ยนชุดทางการกันดีกว่า ก็อ่าทางผู้แปลเขาก็แปลไทยมาเรียบร้อยเลย เราจะเอาแบบสไตล์สำเร็จรูปดูดีกว่า เพราะเราจะลองทางเกมที่เขาส่งมา อ่า นี่ก็คือชุดทางการ ก็สามารถลองได้สไตล์ไหน โอ้โห ชุดสูทเลยเนี่ย มีสีให้เราดูด้วยเป็นแบบไหน เออ โอ้โห นี่สีดำ เออ สีดำดีกว่า อ่า มีสองชุดนะ คือชุดนี้ อือหือ ลองดูสักชุดดีกว่า โอ้โห ชุดนี้เหมาะเหรอเนี่ย ใส่แว่นด้วย โอ้ เออ เอาชุดอย่างนี้มั่งก็ได้ ไม่เป็นไร ชุดออกกำลังกาย โอ้โห มีสีอะไรมั่ง อือหือ โอ้โห ดู ดูถุงเท้า อือหือ ยาวมาก อันนี้ชุดอะไร โอ้โห ชุดนี้ล่ะ สีนี้ล่ะ ไม่ ไม่ใช่ชุดนี้ ต้องสีนี้ เออ เราลองเลือกเลือกดูก่อน ชุดนอน เราจะลองเอาแบบยุคสำเร็จดูมั่ง เนื่องจากเราเลือกเองมาเยอะแล้ว โอ้โห มี มีสองชุดนะ นี่ ลองได้ อ่ะ ชุดนี้ก็ได้ <laughs> คือ ก็คือมันมีสองชุดนั่นแหละ จะให้เอาชุดไหนล่ะ อ่า ชุดปาร์ตี้ โอ้โห ชุดนี้ใส่แว่นด้วย ลองสักชุดดีกว่า โอ้โห เท่เลย ใส่แว่นนี่เท่เลย อือหือ ชุดนี้ก็เท่แต่ยังออกธรรมดาไป ชุดนี้ล่ะ โอ้โห ชุดสไตล์อะไรเนี่ย อืม โอ้โห แล้วตกลงเอาชุดไหนดีล่ะ ชุดนี้ดีไหม อืม เอาอีกแล้ว เราเลือกอีกแล้ว อ่ะ เอาชุดนี้ก็ได้ สีขาวดำใส่หมวก อะไรไม่รู้ ก็ชุดว่ายน้ำ โอ้โห ทำไมหน้าเป็นแบบเนี้ย ก็เอาแบบไหนดีล่ะ โอ้โห แบบนี้เลย ใส่แค่กางเกง อืม ต้องสีออกส้มๆสิ เพราะว่าสีของสกูบี้ดูก็ประมาณนี้ อ่ะ โอเค ก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชุดลำลองกันก่อน นี่เป็นแบบนี้ หรือใครอยากจะดูยุคสำเร็จรูปก็ได้นะ นี่มีอยู่หกชุด ก็อันนี้เป็นชุดที่หนึ่ง อุ้ยนี่มันชุดเจไดนี่ ลอง ลอง ลองดูก่อน โอ้โห ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาเจได โอ้โห นี่มันซูเปอร์สตาร์หรือยังไงเนี่ย โอ้ย ชุดนี้เท่เลยอะ สีไหนเหมาะล่ะเนี่ย อือหือ เออ ชุดนี้ดีกว่า แต่เราขอลองดูหลายชุดก่อน อ่ะ โอเค ชุดนี้ <laughs> โอ้โห กะจะไม่เปลี่ยนแล้ววะน่ะ โอเค เราไปเล่นกันต่อเลย โอ้ เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ ก็ อ้าว บิลลี่มาทำอะไรที่ห้องลูกล่ะ มาบอกฝันดีเหรอ อ้าว มาดื่มกาแฟ <laughs> อันนี้ก็เป็นห้องของสกูบี้ดูนะ ก็ไม่ ไม่มีใครเข้ามาได้ แต่ทำไมบิลลี่เข้ามาได้ล่ะเนี่ย บิลลี่มาดื่มกาแฟเหรอ แล้วจะหลับตอนไหน อือหือ นี่มันสี่ทุ่มหรือเปล่าเนี่ย ได้เวลานอนแล้วนะ อันนี้ก็เป็นเปลของสกูบี้ สมัยเมื่อก่อน โอ้โห แคนเดสเตรียมตื่นเลยไปทำอาหาร อืม ทำอะไรดีล่ะ ปรุงอาหารรสเลิศ เลิศรสหรือเปล่า เลิศรสสิละ จะชอบอ่านมันรสเลิศ อ่า ทำอะไรดี เค้กขาวดำเหรอ อืม พาสต้า สี่ จาน โอ้โห ดูท่าเดินซะก่อน อือหือ คือตอนสร้างก็เลือกท่าเดินอย่างนี้ไว้ให้ โอ้โห เดินมา มีคนบอกว่าอยากให้เราเปลี่ยนบ้านนะ ก็ต้องรอภาค The Sims สี่ Scooby-Doo นะ แล้วเราจะเปลี่ยนบ้านให้ คือเราเลือกบ้านมาแล้ว คือบ้านของ Scooby-Doo กับ กับพวกแก๊งทั้งหลายเนี่ย แล้วก็เลือกไว้แล้วว่าจะบ้านแบบไหนสวยมากเลย มิลลี่เดินมาทำอะไร พูดคุยกับมิลลี่ ทำไมมิลลี่หน้าตาไม่คึกคืนเลยล่ะเนี่ย หน้าบึ้ง โดนเจ้านายด่าเหรอ ทำงานไม่ดี
Famouche. Flubagorg Frieza.
เฮ้ยมองหม้อด้วย
Benoy.
มองหม้อด้วยจะไหม้แล้วเนี่ยเฮ้ย
Nostaish. Harbin Hatul.
<laughs>
Ah.
Huh? <laughs>
อืม
uh,
Arvini Zonzo.
บิลลี่แล้วมาเกะกะเขาทำไมล่ะ
Blaharapa.
อ่า
Miss Stevie Flina.
มานั่งรอเลย
Shelsh.
อืม แค่นี้ก็บอกมันคุยกัน มันคุยกันเรื่องอะไรเนี่ย เออ อืม เสร็จแล้วพาสต้า ก็ อืม ล้างจานเหรอ หิวไหม ไม่หิวหรอก เฮ้ย บิดขี้เกียจ อืม มีอะไรอีกมั่ง อ๋อ อันนี้มันก็ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย ดูช่องรักโรแมนติก ทำไมไม่ไปนอน นอนก่อน เฮ้ย มีพยายามมีลูกด้วย นี่สกูบี้ดูหลับ ใกล้ตื่นหรือยัง ก็ใกล้แล้ว อืม ห้องสกูบี้ดูเป็นสีแดงนะ มีพรมสีแดงเตียงสีแดง โคมไฟสีแดง แล้วก็มีรูปแฟนบิลลี่ เฮ้ย ไม่ใช่ นี่เป็นรูปแดฟนี่แน่เลย ตอนประถม <laughs> เอาเข้ามากินในห้องเลยเหรอเนี่ย ห้องนอนหรือห้องกินข้าวนะเนี่ย อื้อหือ เดินเข้ามากินเลยต้องใส่มาดูบิลลี่ โอ้โห ห้องน้ำลืมล้าง ลืมทำความสะอาดเลย เออ บิลลี่เขาก็นอนละ ปลุกพาก็เดี๋ยวไม่ยอมนอนอีก เอากำเราเลื่อนไปไหน อิ่มยังเนี่ย อ่ะ อิ่มละ โอเค ทำความสะอาดเลย แล้วก็ทำความสะอาด อ่า อ่างอาบน้ำ ชงกาแฟได้นะ ก็คือกดตรงนี้แล้วก็หยิบเครื่องดื่ม แต่มันจะมีให้ชงกาแฟอ่ะ ก็คือชงก็จะกินกาแฟได้ <laughs> เอ้ย มันก็ต้องกินกาแฟได้ดิ พรุ่งนี้เช้าตื่นมา เชื่อเลยพาสต้าเสีย โอ้โห แล้วบิลลี่อ่ะ ให้เคนเดสทำ บิลลี่นอนเล่น อืม ก็รอ รอให้แคนเดสเสร็จ รอให้แคนเดสล้างเสร็จก็สังเกตได้เลยว่าตรงนี้มันจะมีคราบอะไรอยู่ ก็คือห้องน้ำมันต้องสกปรกแน่นอน ดูดิ สีผมเหมือนกันเลยอ่ะ เห็นป่ะ พอลูก แล้วเหมือนแม่ตรงไหนมั่ง <laughs> ดูไม่ออกเลย เออ เร่งเวลา เปลี่ยนชุดได้ไหม เอาเป็นชุด ชุด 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 อ่า ชุดออกกำลังกาย นี่ เป็นชุดนี้ นี่ <laughs> เห็นได้ใส่ชุดนี้แล้ว ก็ เออ สวยดี ก็ อ่า มานอนกับบิลลี่เลย ถูห้องน้ำมาซะเหนื่อยเลยนะ โอ้โห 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 นอนแล้ว นอนแล้ว อ้าว เดี๋ยว สกูบี้ดูตื่นไปไหน อ๋อ หยิบหนึ่งจาน สกูบี้ดูหิวข้าว นี่ก็เป็นชุดนอน โอ้โห นี่มันเช้าแล้วนี่ หกโมงแล้ว เออ ยังดีนะที่ว่ารู้จักตื่น เพราะว่า อ่า จะมารับนี่อีกสองชั่วโมง เห็นหรอ โรงเรียนระดับประถมศึกษาเกรด ซี ก็ต้องทำให้ได้เกรด A ให้ได้เลย ก็คือตั้งใจเรียนแล้วก็ทำการบ้าน ก็จะได้เกรด A โอ้ โอ้โห รีบกินเลย รีบกินเลย เพราะว่ามันจะแปดโมงแล้ว เพิ่มไวมาก พาสต้า อาหารอิตาลี โอ้โห แล้วพ่อแม่พี่น้องก็กำลังหลับหลุด กำลังหลับอยู่ แต่ลูกตื่น อ้าว บิลลี่ก็หิวเหรอเนี่ย ตื่นเลย มากินข้าวกับลูกหน่อย กินข้าวกับสกูบี้ โอ้โห กินไวมาก จะหมดอยู่ละ นี่จะให้ดูหน้าชัดๆ โอ้โห ดูทำหน้าดิ โอ้โห ใส่ชุดนอนสีเทาเหมือนกันเลย เพิ่งสังเกตนะเนี่ย สีเทาเหมือนกันเลย โอ้โห สีผมเหมือนกัน อย่างกับฝาแฝด สักพักโตมาหน้าเป็นบิลลี่อีก อื้อหือ เหมือนกันเป๊ะเลย โอ้โห อ่า สกูบี้ดู ต้องเข้าเรียนอีกหนึ่งชั่วโมง เจ็ดโมงละ อีกหนึ่งชั่วโมงก็ต้องไปโรงเรียน เฮ้ย ทำไมมันเหมือนกันขนาดนี้ล่ะน่ะ
Manu Varg.
อืม การเรียนเป็นยังไงเป็นยังไงมั่ง
Konochech. Huh.
ได้เกรด A หรือเปล่า อ๋อ ฉันได้เกรด A บวกอยู่แล้ว <laughs> หลอกพ่อเหรอเนี่ย ได้เกรด C โอเค อาจารย์ไปล้างเลย อืม บิลลี่นั่งเอ๋ออยู่ ไม่รู้ทำอะไร อ๋อ แล้วก็แปรงฟันด้วย เป็นเด็กต้องแปรงฟันตอนเช้า <laughs> มันต้องแปรงฟันก่อนกินข้าวสิ เรากินข้าวก่อนแล้วค่อยแปรงฟัน ได้เหมือนกัน ไม่ ไม่เป็นอะไร เฮ้ย เฮ้ย มองเห็นกระจกไหมนะ การเปิดน้ำทิ้งไว้อีก โอ้ย แปรงเร็วมาก แปรงเร็วมาก ไม่ถึงสองนาที นี่ดูโทรทัศน์ก่อนแป๊บนึง โอ้โห ก่อนไปโรงเรียนต้องมีการดู ดูหนังด้วย เฮ้ย วันนี้มีการ์ตูนนี่หว่า รีบตื่นมาดู นี่มันหนังอะไรล่ะเนี่ย หนังบู๊ป่ะเนี่ย นี่ไง ได้เวลาไปโรงเรียนละ โอ้โห ใส่ชุดดาราเป็นที่โรงเรียนนะเนี่ย อือหือ ดูซะก่อน ดูซะก่อน อ่า โอเค วิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ว โอ้โห ยังรอ อ่ะ ไม่มีอะไรละ อ้าว แล้วชมว่าสวยสุดๆ โอ้โห มีคุยกันในน้ำเลยเนี่ย ดูพ่อแม่ ลูก ลูกไม่อยู่พ่อแม่ล่าเริงละ ทำไมไม่ไปคุยกันดีๆล่ะเนี่ย <laughs> ไปคุยกันดีๆดีกว่า อืม นี่มานี่ มานี่ มานี่ อืม โรแมนติก อ่า จูบหน่อย นี่ เฮ้ย ทำไมดูแล้วแคนเดสน่าจะสูงกว่าบิลลี่นั่นหรือว่าเท่ากัน อืม
Kiara Balansim. Spaben.
บรรยากาศสดใสดีนะ
Wabarani Charib. Zabris Kathara.
มีจาอะไรเนี่ย ทำความรู้จักสคูบี้ดู
Dopa Harthin.
Oh, <laughs> no.
Mmm.
Oh, Cardul.
<laughs>
เออ คุยอะไรกัน ทำไมเรามองไม่เห็นหน้าเลยนี่
F A Chilo. Nirbani. Batur. Slufa Wumba.
อืม
Stern Zerpa Nooch.
Clevite Borsk. Phinia Pafim. Scoompa.
เฮ้ย มีวูฮู้ด้วย อ่า
Watanabe.
Oh, Kasana Mobi.
แสดงความชื่นชอบ นี่นี่
Hana Den.
อืม ฉันชอบฟันของคุณมากเลย
Yeah, Sita.
โอ้โห
Chinjay Schwabe.
อ้าว
Chube.
โอ้โห มีการนวดให้ด้วย
Ah. Ah.
Arbe.
New. Buna.
Oh,
อืม ทำอะไร โอ้โหหยอกเหรอ
Wipsa.
อ้าว ไปไหน ล้างมือ ทำไมต้องวิ่งไปล้างมือล่ะ เกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรแค่ไปล้างมือเฉยๆ ส่วนบิลลี่ก็มาเข้าห้องน้ำ อืม ยังไงต่อดีล่ะเนี่ย เล่นเกม แคนเดสก็ปรุงอาหารเลิศรส
Oh. Palingo.
หิวข้าวแล้ว อ้าว บูดเร็วมาก นึกว่ายังไม่เสียนะเนี่ย ปรุงอาหาร อืม ทำอะไรดี เอาไม่เอา เราไปปิ้งย่างเอาดีกว่า เอ้ย เดี๋ยว อ๋อ นำขยะไปทิ้งนี่เอง นึกว่าจะเอามากิน โอเค ทำความสะอาดเลย เดี๋ยวเราจะไปปิ้งย่างอาหารดีกว่า แต่จะใส่ชุด ชุดว่ายน้ำอย่างนี้ไปอะเหรอ เอาเป็นชุด อืม ทางการดีกว่า โอเค แล้วเราจะไปปิ้งย่างกัน อยู่ไหนล่ะ ปิ้งย่าง นี่ไง ปิ้งย่าง เอาเป็น อืม ฮอทดอกแล้วกัน นี่ชุดทางการดูซะก่อน นี่ภูมิใจนำเสนอชุดนี้ <laughs> ผมสีแดง ลองดูดีๆ ผมสีแดง นี่ ดูเป็นสาวขึ้นเยอะเลยชุดนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยววิ่ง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  วิ่ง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 ไปปิ้งย่าง <laughs> หลายคนสงสัยว่าทำไมเราถึงไม่ซื้อ เพราะเราก็ เออ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะเราไม่อยากซื้ออะ ไม่ยอมซื้อเตาย่างอะนะ โอ้โห ย่างฮอทดอก นี่ดูหน้าชัดๆ รีบย่างเร็วๆเหอะ บิลลี่มีงานกี่โมง อ่า มีงานตอนเที่ยงพอดีเลยก็อีก อีกสองชั่วโมง นำขยะไปทิ้ง อืม นี่ไงย่างฮอทดอกเสร็จแล้ว อ้าว งานคุณทำงานอีกหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเอาเข้ากระเป๋าได้ไหม เก็บใส่กระเป๋าแล้วก็กลับบ้านเลย โอ้โห วิ่งกลับแล้ว วิ่งกลับแล้ว เดี๋ยวเขารู้ว่ามาใช้ของเขา <laughs> รีบวิ่งกลับเลย ทำไมหน้าดูดุดุล่ะเนี่ยฮะ ทำไมหน้าหน้าดูดุดุ ไปกดใครมา อ่า นี่ก็เป็นห้องน้ำสาธารณะนะ นี่ ใช้ได้ อืม โอเค เข้าห้องน้ำเลย เมื่อกี้ไปย่างไก่มาปวดฉี่อั้นไม่ไหวแล้ว อืม โอ้โห เดี๋ยวจะไปโรแมนติกกันทำไม บิลลี่ไปนั่งดูหนังเลย อ่า ดูรายการสำหรับเด็ก <laughs> ดูเด็ก ดู ดูรายการเด็กไปเลย ดูรีบอลเหรอ ดูเรื่องอะไร วันพีซเปล่า นารูโตะโคนัน โอ้โห นี่มันไม่ใช่แล้ว นี่มัน นี่มันรายการเต้นนี่ โอ้โห เด็กเต้นกัน ชินจังวะเนี่ย เออ ใช่ ลืมวาง ลืมวางฮอทดอก เดี๋ยววางฮอทดอกก่อน เอาวาง
Loopy.
Banukadoy.
นี่คุยกัน
Oh, and Bora.
<laughs> Yibs.
ดูช่องปัจจุบัน
Ah. Sharuste
ก็ดูไปด้วยกินไปด้วยได้ โอ้โห ไส้กรอกเต้นกับมนุษย์
West.
มนุษย์อะไร
Charles Turga.
อ้าว เปลี่ยนชุดแล้ว โอ้โห บิลลี่ต้องไปทำงานแล้ว เดี๋ยวไปส่งบิลลี่ก่อน ป่ะป่ะป่ะ เมื่อไหร่จะเลื่อนตำแหน่งสักทีล่ะเนี่ย รู้สึกว่าทำงานเยอะแล้วนะ แต่ยังไม่เลื่อนตำแหน่งสักที อ๋อ แคนเนสก็อยู่บ้านคนเดียวแล้ว โอ้โห เป็นผู้หญิงที่สบายที่สุดในโลก นั่งกินนอนกินได้ อืม ไหนเอาไปวางตรงไหน ทำไมไม่เอาไปล้าง ทำไมต้องวางด้วย โอเค part นี้ไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนเลยอ่ะ อืม คืออยากจะไปตั้งแคมป์มากๆเลย ก็คือเราลงภาค Outdoor ด้วย The Sims โฟร์ Outdoor อ่ะ คือเราก็ซื้อภาคนี้มาแล้วอ่ะ แต่เรายังไม่ได้ไปแคมป์เลยอ่ะ ก็ <laughs> ยังไม่แน่ใจนะว่าจะพาไป
Mm.
part ที่เท่าไหร่ หรือว่าภาคไหน สกูบี้ดู หรือว่าภาคนี้ <laughs> อืม เฮ้ย รถราง รถรางมาด้วย นี่ บูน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  เฮ้ย ไม่ใช่น้ำมันรถไฟแล้ว เฮ้ย Play Sim Forever เฮ้ย เล่น The Sims หนึ่ง ไม่เบื่อแล้วยังไงเนี่ย โอ้โห ทักษะการเล่นเกมระดับสอง อือหือ ดู ดู ดูเสียงคีย์บอร์ดฟังดีๆ โอ้โห อยากจะกดไลค์โหดเลย อืม คือเราไม่รู้จะไปเที่ยวไหนดีอ่ะ อ่า ก็ เดินทางแล้วกัน ไม่รู้ไปเที่ยวที่ไหนลองเลือกเลือกดูก่อน นี่เราจะไปที่ไหนกันดี ก็ อ่า เราไปเมืองโอเอซิสดีกว่า เราจะไปกันที่ ที่ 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 อ่า สวนสาธารณะเราไปบ่อยแล้ว ไปที่ไหนดีล่ะเนี่ย มันก็มีไม่เยอะอ่ะ พวกแบบนี้ งั้นเราไป อ่า ที่ไหนดี ที่ต้นไม้วิเศษดีไหมน่ะ อ่า ตรงไหน หลังไหนลืม มาถึงแล้ว หน้าบ้านใครไม่รู้ เดี๋ยวเราจะมาต้นไม้วิเศษกัน นี่ไง มาถึงแล้วก็เจอเลย ก็ดูไปเรื่อยๆ เราต้องรีบแล้วนะ <laughs> อยากจะเข้าไปข้างในอีกรอบนึง ครั้งนี้แคนเดสก็จะได้เข้าไปบ้างแล้ว
Huh.
แคนเดสก็ได้พูดคุยกับเบลลี่ว่า เออ เขาเคยเข้ามาตรงนี้ แคนเดสก็เลยจะมาลองไปดู
Ah.
อันนี้คือเราเดาเอานะ คือเรามโนเอา
Oh.
<laughs>
Kalinga.
นี่ไง ให้รดน้ำแล้ว
<laughs> Ah. Yumbala. Vobi Roshba.
อ้าว ไปไหน เดี๋ยวมารดน้ำก่อน นี่รดน้ำแล้ว อ่า แล้วมันจะมีโพรงต้นไม้เปิดให้อ่ะ
Oh.
อืม อันนี้หรือเปล่า
Mimlet? Kiarba Ibalo Befete Belka.
อ้าวสกูบี้ดูเขาเลิกเรียนแล้วเหรออ้าว
Maynu.
เราต้องกลับบ้านแล้วสิ
<laughs> Wadida.
อืม ขอเข้าไปก่อนแป๊บนึง อ่า ดูอีกรอบนึง อืม
Uh, Arvin Bilarga Yakalau Dunba Ruby Payun.
นี่ไง พูดคุยกับต้นไม้ นี่ไง travel to ไอ้นี่ travel to อะไรเมื่อกี้ลืมอ่าน โอ้ย เข้า เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว
Ew.
แคนเดสก็เป็นบุคคลคนที่สองที่ได้เข้าไปในต้นไม้นี้ ก็คนต่อไปจะเป็นใคร เดี๋ยวไปดูกัน เดินทางตกลง มาถึงแล้วนะครับ ก็โอ้โห เหมือนเดิมเป๊ะเลย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย นี่ยังมีอะไรสายรุ้งอยู่ตรงแม่น้ำตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มีแค่นี้เอง มันไม่มีอะไรพิเศษหรอก แค่เป็นดินแดนสีชมพู นี่โอ้โห ชุดก็สีชมพู ไอ้นี่ยังมาสีชมพูอีก โอเค
Loho.
ทำอะไรเล่นเกม มาถึงแล้วมาเล่นเกม นี่ นี่เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย ถ่าย ถ่ายรูปหน่อย นี่ปึ๊บปึ๊บ แชะ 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 อ่า ล้อเล่น โอ้โห มาถึงแล้วเราต้องกลับแล้วเนี่ย เพราะสกูบี้ดูเขาอยู่บ้านคนเดียวได้ไหมเนี่ย
Oh.
เอ้ย นำสกูบี้ดูมาที่นี่เหรอ
Ah.
มันคืออะไรอ่ะ
Haha.
เออ เดี๋ยวรอ อ๋อ มันก็ว่าจะเป็นการสลับมาที่ครอบครัวของ เอ้ย ไม่ใช่สิ ที่ซิมของสกูบี้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ทำการบ้านก่อน มีการบ้านทุกวันเลย แต่ไม่ยอมทำ
Imna.
โอ้ นี่ไงนั่งทำการบ้าน อ้าว ดินสอหายเหรอ หรือว่ายังไง นี่ไงมาแล้ว อ่า ยังไงก็ต้องขอจบ part นี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมมาดู part หน้านะครับว่า อ่า ครอบครัวนี้จะต้องไปไหนกันต่อ ก็อย่าลืมติดตามใน part ที่สิบสี่นะครับ สำหรับ part นี้ก็ต้องไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ